มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คิดถึงสามี หนีออกจากโรงพยาบาลค่ะ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสี่ นะคะ จากกรณีที่นางสาวรัตาทินี หรือว่านกยักษ์อายุ สามสิบ ปี ผู้ติดโควิด สิบเก้า เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลกุมภวาปีนะคะ แต่ว่าหลบหนีออกจากห้องผู้ป่วยเมื่อเช้าวันที่ สิบแปด สิงหาคม ท่ามกลางความตกใจและก็ผวาของชาวบ้านเป็นอย่างมาก หวั่นว่าหลบหนีไปแล้วจะแพร่เชื้อค่ะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปบ้านพักที่ตำบลห้วยเกิ้ง อำเภอกุมภวาปีนะคะ พบกับคุณยายพินอายุ แปดสิบเก้า ปี อยู่บ้านหลังเก่ากับเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีลูกชายของนกยักษ์ ยังตกใจที่นกยักษ์หลบหนีจากการรักษา โดยคุณยายพินบอกให้หลานสาวกลับมารักษาตัว อย่าออกไปแพร่เชื้อ ขณะที่ลูกชายบอกว่าถ้าแม่ได้ยินให้รีบกลับมารักษา อย่าหนีไปอย่างนั้น ขณะที่เพื่อนบ้านเผยว่าเมื่อเช้าได้คุยกับนกยักษ์อยู่ บอกว่าอยู่จังหวัดสมุทรปราการ หลังจากหลบหนีออกจากโรงพยาบาลกุมภวาปี สงสัยเหมือนกันว่าไปเร็วมาก ต้องมีคนมารับ ล่าสุดนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาผู้สื่อข่าวได้รับโทรศัพท์ติดต่อกับนกยักษ์ ทราบว่าตอนนี้นะคะ ยืนอยู่ที่ข้างศาลในอำเภอสำโรง จังหวัดสมุทรปราการค่ะ โดยสาเหตุที่หลบหนีนะคะ เพราะว่าคิดถึงสามีค่ะ ทนคิดถึงสามีไม่ไหว หลังจากหลบหนีจากโรงพยาบาลกุมภาวาปีได้จ้างแท็กซี่ สามพัน บาท ให้มาส่งที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สาเหตุที่หนีเพราะว่าคิดถึงสามี โดยนกยักษ์บอกว่าตอนนี้หนูยืนรอข้างศาลอำเภอสำโรง อยากให้เอารถมารับด้วย แต่ขอรักษาที่จังหวัดสมุทรปราการ เพราะจะได้ใกล้สามีค่ะ ส่วนเจ้าหน้าที่เตรียมตัวติดตามคนขับรถแท็กซี่ที่ขับผ่านนกยักษ์จากอุดรธานีมาส่งยังสมุทรปราการนะคะ เนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะอาจจะติดโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ยายพินเล่าต่อว่านกยักษ์เป็นหลานสาว เป็นลูกของลูกชายที่จากไปแล้ว ปกติเขาไม่ค่อยกลับมาบ้าน ส่วนลูกชายนั้นไข่ไว้แล้วก็มาทิ้งให้ยายเลี้ยง อีกคนอยู่ที่ศูนย์สงเคราะห์อุดรธานี คุณยายบอกว่านกยักษ์โกหกเก่ง ยิ่งกว่า สิบแปด มงกุฎ ถ้าเขาบอกว่าอยู่สมุทรปราการอย่าเพิ่งไปเชื่อเขาหมด เขาอาจจะอยู่อุดรก็ได้ ขณะที่ป้านางแก้วตาเชยโพเพื่อนบ้านนะคะ เปิดเผยว่า เมื่อเช้าโทรศัพท์คุยกับนกยักษ์ นางบอกว่าอยู่สมุทรปราการ หลังจากหลบหนีออกไปจากโรงพยาบาลกุมภาวาปี สงสัยเหมือนกันว่าไปเร็วมากต้องมีคนมารับ ชาวบ้านแถวนี้รู้ดีว่านกยักษ์เป็นคนที่โกหกเก่งค่ะ ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับประวัติของนางนกยักษ์นั้นไม่ธรรมดานะคะ เปลี่ยนชื่อมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เคยคลอดลูกอยู่ที่โรงพยาบาลกุมภาวาปีมาห้าปีก่อนนะคะ จากนั้นก็หลบหนีออกมาทิ้งลูกน้อยทารกแรกเกิดเอาไว้ที่โรงพยาบาล จนต้องเอาไปฝากเลี้ยงที่ศูนย์สงเคราะห์เด็กอุดรค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวที่จังหวัดอุดรธานีได้โทรศัพท์ติดต่อกับนกยักษ์ ทราบว่าตอนนี้ยืนอยู่ข้างศาลสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ สาเหตุที่หลบหนีเพราะว่าทนคิดถึงสามีไม่ไหว แล้วก็ได้เหมาจ้างแท็กซี่ สามพัน บาทให้มาส่งสมุทรปราการ สาเหตุที่หนีมามีเพียงสาเหตุเดียวก็คือคิดถึงสามีแค่นั้นค่ะ และยังขอรักษาตัวที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้สามีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ